นี่ครับวันนี้ป๋าพาเราไปกินข้าวที่ไหนเนี่ย อะ
ลุงดมอาหารป่า
นี่ดูเข้ามาในสวนแบบสวนมะพร้าวเลยนะ
ลุงดมอาหารป่าราชบุรี
โอ้ดูทางเข้า
เขาบอกอาหารทุกเมนู 70บาท
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทสมุทรสงคราม 4004
นี่พาเด็กๆมากินข้าวกันมาเที่ยว บีมกินอาหารป่าครับวันนี้
ฮะ
อาหารป่ากิ้งก่าผัดเผ็ด
ไม่ใช่
อ๋อใช่เหรอ นึกว่ากินของในป่าไง
ซอยแคบนี่เข้ามาในสวนมะพร้าวเลยเนี่ย
ดูดิ
เข้ามาในสวนมะพร้าวเลยอะ แจ๋ววะ
แถวนี้เขาปลูกมะพร้าวกันเยอะนะ
อีก 500 เมตร
ใช่
นี่ครับถึงทางเข้าแล้วครับ
ทางเข้าจังหวัดอะไรตกลงจังหวัดอะไร
สมุทรสงครามนี่ไงป้ายเขาเขียนบอกว่าจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็สมุทรสงครามกับราชบุรีอยู่ใกล้กันนะ
ใช่ติดต่อกัน
อีก 600 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
โอ้
ทางเข้าซอกแซกหน่อยนะ
ต้องเปิด Google Map มานะครับ
ใช่
เด็กเผาป่า
เอามาปล่อยสวนมะพร้าวเป็นลิง
เดี๋ยวให้ไปปีนต้นมะพร้าว
ปีนมะพร้าว
เราต้องตีชินะ
ดูรถสิ
โอ้
เอาแบบนี้เราก็สบายดี
ดูรถสิ
เสร็จแล้วแล้ว
โอ้
นี่ไงที่รถว่างแล้วพอเขากลับกันแล้ว
อ๋อนี่ไง โอ้เขา
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ขายดีจริงคนกินเยอะ แสดงว่าอร่อย
เมนูอย่างละ70 บาทอ่ะ
อ๋อทุกเมนู70 บาทนะเขาบอก
ไม่แนะนำให้มาเที่ยงนะ
เที่ยงคนน่าจะเยอะนะดู
ไม่มีที่จอดรถด้วย
ยอดไปเลย
ไปเข้าไปในร้านกัน คนเพียบเลยอ่ะ นี่ระหว่างรอครับน้ำช่อดอกมะพร้าว กินเลยกระดกเลย
โอ้แช่แบบเป็นแบบมีเก็บน้ำแข็ง
หวานกำลังดี
อืม
ฟิลมันคล้ายๆน้ำตาลสดแต่นี่ไม่ใช่มันเป็นน้ำตาลมะพร้าว
โอ้ยอย่างนี้อร่อยเนาะ ไม่ต้องเติมน้ำแข็งเลย
ใช่ขวดเท่าไหร่ไม่รู้ เป็นวุ้นเลยอ่ะเขาหยิบมาให้เมนูอาหารที่นี่เยอะมาก เยอะมากเลยอ่ะ เพียบ
บีมชิมมา
นี่
ชิมไหม
มีเมนูพิเศษตรงนี้อีก มะละกอ กล้วยมะนาวผลผลิตจากสวนครับโอ้มะดันยังมี ถั่ว นี่ขนมไทย มีรสช่องวัดเจดด้วยนะที่นี่ มะม่วงกวน น้ำตาลปี๊บยังมีครับน้ำตาลปี๊บ ผลไม้สดก็มีนะครับนี่ผลไม้สดมะม่วง กระท้อนอุ้ยมีกระท้อนด้วยมีมะม่วง มะม่วงแช่อิ่มอาหารที่เราสั่งมาแล้วครับแกงป่าปลาคัง ต้มยำปลากระพง กระพงทอดน้ำปลาไข่เจียวหมูสับนักเก็ตทอดเฟรนช์ฟรายอันนี้อะไรไม่รู้
Chicken stick
chicken stick บีมอยากกินอ่ะกินได้ครับ
ปลาต้อง
กินเลย เป็นไง chicken stick อ๋อน่าจะเป็นเนื้อไก่ทำเหมือนเฟรนช์ฟราย ใช่ป่ะอร่อยไหม อร่อยเหรอ บีมอยากกินต้มยำปลาพงลองดูอาจจะไม่เผ็ดมาก อ้าวนักเก็ต
งั้นคือกูบอกว่าไม่อยากกินไง
ร้อนร้อนร้อน ตักให้บีม อุ้ยดูเนื้อปลาพง กิน ชิมน้ำก่อนว่าเผ็ดอ่ะ
โอ้ข้าวเยอะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดไหม ไม่เผ็ด
นาวาไม่ได้กินน้ำไง
ชิมเนื้อปลาล้วนๆเลยนะ
ชิม เจ้มจนมา
แซ่บจี๊ดจ๊าด
บีมซดน้ำไม่ทีไม่กินเลย <laughs> เผ็ดเดี๋ยวรอไม่สั่งไปแล้ว แกงป่า
ปลาอะไรอะ
ปลาคัง นะ นึกว่าจะกินเปล่าๆ
ใส่ข้าวอ่ะ
เข้มข้น นี่ครับไข่เจียวตามด้วยไข่เจียวแก้เผ็ด
ถ้าเผ็ดๆเราตบด้วยไข่เจียว
ไข่เจียวไข่เจียว
แต่นี้ใส่หมูสับเลยนะ
เจียวหมูสับ มีซีฟู้ดกับซอสพริก
จิ้มซีฟู้ดแล้ว
เจ้มจนไหมเจ้มจนเด็ดป่ะ
อร่อย
มาสั่งมาให้ไหม้แล้ว
ช้อนจ้วงลงไปเลย
ไม่ใส่พริก กิน เป็นไงเจ้มจนไหม อร่อยไหม เอาละตบท้ายด้วยขนมหวานรสช่องเอ้า กิน ไว้น่ารักเชียว อันนี้เข้มข้นนะ รสช่องวัดเจด
เนี่ยพอละลายเนี่ยดูดิเห็นปะน้ำกะทิออกมาเนี่ย
เข้มข้นแล้วเนี่ย
อร่อยสุดแล้วเราชอบด้วยเจ
<laughs> ใช่ ที่กินมานะรสช่องวัดเจดอร่อยสุด